เขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากจะร้องเรียนผู้ว่าจังหวัด ว่าแบบเออเหมือนถูกกลั่นแกล้งเรื่องที่ขายของในตลาดเนี่ยคุณผู้ชมครับแต่ก็ไม่รู้จะไปร้องเรียนกับใครสุดท้ายครับถึงขนาดว่ายังไงรู้ป่ะใช้มีดจี้ตัวเองเพื่อจะขอคุยกับผู้ว่าจังหวัดให้ได้เพราะว่าบอกว่าไปร้องหน่วยงานต่างๆแล้วแก้ไม่ได้สักทีหนึ่ง โอ้โหนี่ เล่นจี้ตัวเองเลยนะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับคุณยุทธพรพิรุณสารนะครับพร้อมด้วยตำรวจต้องช่วยกันเกลี้ยกล่อมป้าคนนี้ถือมีดปลายแหลมจี้ตัวเองอยู่ บนอาคารชั้นสี่นะครับของศาลากลางจังหวัดหลังเก่า แม่ค้าตลาดนัดคนนี้ครับบอกว่าอยากจะเจอท่านผู้ว่าไกรสรกองฉลาดผู้ว่าจังหวัดขอนแก่น ให้ช่วยแก้ปัญหาที่ขายของในตลาดนัดแห่งหนึ่งในเขตอำเภอศรีชมพูให้หน่อยเพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมไปละ แต่ก็แก้ไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับนี่ๆสุดท้ายเนี่ยก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมนะครับแล้วก็ยอมเก็บมีด ก็ครึ่งชั่วโมงกว่าๆเหมือนกันนะครับ ป้าใจเลนลงแล้วก็ยอมเอามีดเก็บใส่กระเป๋า เจ้าที่ก็เลย ยอมพาไปพูดคุยกับท่านผู้ว่าจริงๆนะเออวันนี้เจ้าที่ก็คงจะเห็นแบบ เหมือนกับว่าน่าจะรู้สึกว่า หมดทางออกแล้วอ่ะมืดแปดด้านอ่ะอยากจะคุยกับท่านผู้ว่า ถ้าสมมติว่ายอมวางมีดก็พาไปคุยจริงๆอ่ะแต่ก่อนที่จะได้คุยกันก็ให้ทีมกู้ชีพทำแผลให้ก่อนเพราะว่าถูกมีดบาดที่ข้อมือแล้วก็แขนซ้ายด้วยระหว่างนั้นครับเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วว่าป้าคนนี้พูดวนไปวนมาตลอดเวลานะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับท่านผู้ว่าไกรสรเนี่ยบอกว่า ป้าคนนี้ มาร้องเรียนว่าตัวเองเป็นแม่ค้าอยู่ในตลาดเขตเทศบาลสีชมพูแล้วไม่ได้รับความเป็นธรรม หลังนักการเมืองท้องถิ่นอนุญาตให้เปิดตลาดนัดแห่งใหม่ ใกล้กับตลาดที่ป้าแกขายอยู่นี่แหละก็เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยหายเกลี้ยงเลย และยังถูกฝ่ายตรงข้ามกลั่นแกล้งอีก พอไปร้องคนที่เกี่ยวข้องก็ไม่มีใครแก้ไขให้ได้ที่สำคัญถูกกลั่นแกล้งหนักกว่าเดิมอีก คือป้าแกอ้างแบบนี้บอกว่า ฝั่งนู้นเนี่ยมาวางยา หมาแมวที่บ้านป้าแล้วก็ยังวางยาผา วางยาผัวป้าจนไม่สบายด้วย คือตอนนี้เราก็เลยไม่รู้ว่าป้าเนี่ยแกพูดจริงพูดไม่จริงนะ และป้ายังบอกด้วยว่าไม่ชอบโรงพยาบาลขอนแก่นที่หาว่าตัวป้าเนี่ยมีอาการทางจิต ส่วนเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดครับคือเนี่ยคุณผู้ชมหลังจากที่เราเห็นป้าแกเอามีดจี้ตัวเองอ่ะอ่ะก็บางส่วนถูกมีดบาดไปแต่ก็งงว่าทำไม เสื้อแกเนี่ยเปื้อนเลือดหมดเลยอ๋อไปตรวจดูแล้ว เหมือนคล้ายๆกับว่าแกใส่ถุงเลือดเนี่ย ไว้ในตรงเสื้อในอ่ะ น่าจะเป็นถุงเลือดสัตว์อะนะ
อืม
เนี่ยเริ่มแปลกๆแล้วเริ่มงงว่า แกปกติดีหรือเปล่าเนอะ
อืม
ทำไมถึงเอาแบบเลือดสัตว์เนี่ยไปใส่ไว้ในเสื้อในอย่างนั้น เบื้องต้นหมอก็ให้ยาลดความเครียดไปแล้วก็เอาตัวไปรักษาต่อนะครับ แต่ท่านผู้ว่าเนี่ยก็ไม่ละเลยนะอันนี้ต้องเชิดชมนะครับชื่นชมจริงๆว่าแกไม่ละเลยแกบอกว่าลองไปตรวจดูซิว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้จริงๆหรือเปล่าบางทีมันอาจจะทำให้ป้าแกเครียด จริงก็ได้เพราะว่าถ้าสมมติว่า ไปเปิดตลาดใหม่ขึ้นมาแล้วทำให้ลูกค้าแกลดลงหรือแม้กระทั่งมีการมากลั่นแกล้งเนี่ยอาจจะเป็นรูปแบบอื่นนะ อาจจะไม่ใช่อย่างที่ป้าเล่าทั้งหมดก็ได้แต่อาจจะเป็นการกลั่นแกล้งรูปแบบอื่นเนี่ยท่านผู้ว่าบอกว่าช่วยไปเช็คดูหน่อยถ้าเป็นเรื่องจริงก็ จัดการให้ป้าแกหน่อยละกันแก้ไขให้หน่อย
อืมแต่ก็เป็นวิธีเรียกร้องความสนใจของป้าแกที่คิดมาแล้วอะคิดว่า
อืม อืม
prop ไอ้ถุงเลือดสัตว์ที่อยู่ตรงอกอะคงคิดมาแล้วแหละว่าทำทีเหมือนทำร้ายตัวเองจนมีเลือด
อืม อ่า
นะคะเรื่องจะได้ดูใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่จะได้มาเห็นอะไรแบบนี้แต่ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะ
อืม จริง
เออไม่แนะนำนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากจุดไหนกันแน่
อืม